สวัสดีครับ ช่างต๋องพาซ่อมนะครับ จะพามาตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้า hitachi นะครับ อาการขึ้น F1 นะครับ ติดตามเลยครับ มาดูกันเลยนะครับว่าอาการมันขึ้น F1 จริงไหมนะครับ เปิดสวิตช์แล้วนะครับ นี่นะครับ ขึ้น F1 นะครับ รุ่นนี้เป็นกระจกนะครับ เป็นนี่นะครับ Tempered Glass นะครับ เป็นฝากระจกนะครับ เครื่องซักผ้า hitachi อินเวอร์เตอร์นะครับ เราจะเช็คตรงไหนกันครับ ก็เราต้องมาแกะฝาหลังตรงนี้นะครับ วิธีแกะฝาหลัง เดี๋ยวช่างต๋องก็จะแกะให้ดูนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ แกะฝาหลังนะครับ อันดับแรกเราก็ขันน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ นี่หนึ่งตัวสองตัวนะครับ แล้วใช้ของไขควงแบนนะครับ นี่นะครับ แหย่เข้าไปนะครับ ตรงนี้จะมีเขี้ยวล็อกนะครับ แหย่เข้าไป จะพุ่งเลยก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะโผล่ออกมาแล้ว นี่นะครับ เราก็ทำข้างเดียวนะครับ ออกไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ออกแล้วนะครับ ฝาก็จะออกแล้ว นี่เป็นวิธีแกะนะครับ นี่จะมีเขี้ยวนะครับ ใช้ไขควงแบนสอดนะครับ ขันน็อตสองตัวนะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ พอถอดฝาหลังมา เราก็จะมาเจอนี่นะครับ pressure วาล์วน้ำนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ช่างต๋องก็แกะเรียบร้อยแล้ว แกะลองดูนะครับ ตัวนี้เสียแน่นอนนะครับ ทำไมถึงว่าเสียนะครับ คือช่างต๋องแกะดู นี่นะครับ เห็นไหมครับ ดูดีๆนะครับ ขี้เกลือขึ้นนะครับ สนิมขึ้นจากไอน้ำนะครับ ถ้าใครไม่แน่ใจก็มิเตอร์วัด แต่สภาพอย่างนี้นะครับ เสียแน่นอนนะครับสำหรับอาการขึ้น F1 ของ hitachi รุ่นนี้นะครับ อาการเขาจะฟ้องเป็นประจำเลยนะครับ มาดู pressure แรงดันน้ำของ hitachi กันนะครับ ถ้าซื้อเปลี่ยนก็ต้องดูตรงรุ่นนะครับ อันนี้เป็นไฟ DC นะครับ คือเป็นรุ่น 900 TF นะครับ DC 5 โวลต์ SK 525 นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องดูรุ่นมันนะครับ 900 TF กับ DC 5 โวลต์นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แกะล็อกออกมานะครับ มันจะมีเขี้ยวล็อก ช่างต๋องก็แกะดูนะครับ จะมีแผ่นไดอะแกรมนะครับ แล้วก็มีสปริงนะครับ เนี่ยนะครับข้างใน สาเหตุที่มันเสียนะครับนี่ครับ มันจะเป็นขี้เกลือนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับขี้เกลือ สองข้างเลยนะครับ ก็ไม่ต้องซ่อมหรอกครับ ว่าขดลวดขาดไม่ขาดแต่ถ้าอยากรู้ก็วัดนะครับเอา R คูณ 1วัด ถ้าวัดไม่ขึ้นแสดงว่าขาดนะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่สเกล R คูณ 1นะครับ นี่นะครับ แล้วก็วัดเลยนะครับ เดี๋ยวเทียบ zero กันนะครับ พอ zero ได้0นะครับ ก็วัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่าขาดนะครับ หรือคูณ10ก็ได้นะครับแต่ดูกันนะครับเข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับ เนี่ยครับวัดดูนะครับ ก็ไม่ขึ้นนะครับ ขดลวดขาดคอยขาดนะครับข้างในนะครับ ประมาณนี้นะครับ ของ hitachi นะครับ อะไหล่ค่อนข้างแพงนะครับ ติดตามเลยนะครับ ตอนนี้ช่างต๋องก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับหน้าตาไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใช้ไฟ5โวลต์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องจะลองดูนะครับว่ามันจะขึ้น F1 เลยนะครับ F1 หรือ F1 นะครับ ช่างต๋องก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ กด power เลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ขึ้นแล้วนะครับ กดสตาร์ทในเครื่องทำงานนะครับ นี่นะครับ ทำการชั่งผ้าเรียบร้อยครับ เป็นนั้นว่าเปลี่ยนแล้วหายนะครับ กำลังชั่งผ้าอยู่นะครับ มอเตอร์เริ่มขยับแล้วนะครับนี่นะครับ เป็นนั้นว่าซ่อมสำเร็จนะครับ อาการขึ้น F1 เปลี่ยนนี่นะครับ pressure แรงดันน้ำนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม เป็นไงบ้างครับดูคลิปช่างต๋องพาซ่อมแล้วคงจะทำกันได้นะครับทั้งพ่อบ้านแม่บ้านหรือเพื่อนช่าง ที่ยังไม่เคยซ่อมพวก hitachi นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์และให้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ช่างต๋องพาซ่อมก็ สวัสดีครับลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ